ในทุกความสัมพันธ์นะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราจะปฏิเสธไม่ได้เลยก็คือการสื่อสาร วันนี้ Natnontra มาขยายเราจะคุยกันในเรื่องของ Crystal Healing ที่จะเสริมกระตุ้นการสื่อสารให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ชาวหินบำบัดเขาใช้หินแบบไหน มีรูปแบบพลังงานแบบยังไง วันนี้เรามาฟังกันสั้นๆนะคะแม่ค้าจะพยายามรวบรัดสรุปใจความให้เพื่อนๆทุกคนเข้าใจกันได้ง่ายขึ้น เวลาเลือกใช้หินจะได้เลือกใช้ได้อย่างถูกต้องถูกใจนะคะ ในศาสตร์ของ Crystal Healing เนี่ยเราพูดกันว่าการสื่อสารมีความสำคัญมาก คลื่นพลังงานพลังงานคลื่น energy นะคะของการสื่อสารเนี่ยจะวิ่งอยู่ในจักระที่เรียกว่า Throat จักระนะคะ ก็คือจักระที่อยู่ในช่องคอก็คือจะเป็นนี้นะคะ ซึ่งจะกระตุ้นแล้วก็ครอบคลุมด้วยสีน้ำเงิน สีสีน้ำเงิน สีฟ้า สีครามนะคะ สีเหล่านี้จะกระตุ้นให้เรามีศักยภาพจะกระตุ้นพลังงานในโทรจักระนะคะทำให้เราสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทลายเขาเรียกว่าจุดที่มันปิดกั้นพลังงานทำให้เราสามารถจะสื่อสารความในใจที่เราต้องการอยากจะสื่อสารออกมาได้ เราคลื่นพลังงานในเนี้ยในโทรจักระเนี่ยถ้ามีความสมดุล เราจะเป็นคนที่เรียนรู้ที่จะสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ เรียนรู้ที่จะเงียบ เมื่อไหร่ที่ควรจะพูด เมื่อไหร่ที่ควรจะหยุดพูด เมื่อไหร่ที่ควรจะฟัง และก็ยังจะสามารถเรียนรู้ที่จะพูด ว่าเราควรจะพูดอะไรเมื่อไหร่ยังไงนะคะอ่ะนะคะสรุปให้ฟัง คลื่นในโทรจักระเนี่ย ก็ถ้าเกิดอยากจะให้เพื่อนๆสังเกตกันง่ายๆ ถ้าเราอยากจะรู้ว่าโทรจักระเราเนี่ยมีการปิดกั้นของพลังงานหรือเปล่า ให้ลองสังเกตว่าเวลาเราอยากจะพูดสิ่งหรือความต้องการภายในใจเราที่เรารู้ว่าอันนี้มันเป็น สิ่งที่เราอยากได้ มันเป็นความในใจของเรา มันเป็นมันเป็นเรื่องจริงที่บางครั้งเราเรารู้สึกว่าเราอยากจะพูดออกไป แต่เราไม่รู้จะพูดยังไงเนี่ย ถ้าเกิดพลังงานในจุดนี้ปิดกั้นเนี่ย เราจะรู้สึกเหมือนที่เขาใช้ประโยคว่าจุกในอยู่ในคอหอยนะคะ อันเนี้ยคือการสังเกตว่าพลังงานในโทรจักระเรามีอาการปิดกั้นนะคะ การบำบัดในศาสตร์ของ Crystal Healing เนี่ย เราก็จะนำสีหินที่มีสีน้ำเงินนะคะ หรือ Indigo Blue แล้วก็สีที่เป็นสีน้ำเงินเข้ามาสีฟ้าสีน้ำเงินเข้ามาใช้ในการ healing พลังงานในจักระนี้นะคะ เทคนิคก็คือเอ่อแนะแนะนำให้วันไหนก็ตามที่อยากจะเสริมการสื่อสารกำลังจะออกไปทำงานเจรจาต่อรอง หรือว่าอยากจะ present หน้าห้อง อยากจะให้เอ่อการทำงานเนี่ยมันการสื่อสารออกไปเนี่ยมันมีประสิทธิภาพนะคะ รู้สึกเหมือนเราพูดพูดที่จะพูดได้เงินได้ทอง เจรจาตกลงประสบความสำเร็จเมีความเหมือนกับเขาเรียกว่ามันเสริมฌานหยั่งรู้ของเรานิดนึงนะคะ ก็คือให้แนะนำให้นำหินก็คือนะคะเป็นสีน้ำเงินก็คือลาพีสลาซูลี่หรือว่าตัวนี้ก็คือจะเป็น ตัวนี้จะเป็น kyanite นะคะ kyanite นะหรือว่าจะเป็น lapis lazuli นะคะตัวนี้จะเป็นแหวนนะคะ lapis lazuli ก็จะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะคะอันนี้คือ lapis lazuli ก็คือแนะนำให้สวมใส่ lapis lazuli อันนี้นะคะอันนี้คือแม่ค้าออกแบบมาสำหรับ Boost Communication เลยเห็นไหมเอ่ยตัวนี้จะเป็น Labradorite นะคะมีแสง Labradorite กับ lapis lazuli ก็คือใส่ไว้ตรง throat chakra เลยนะคะเวลาจะไปเจรจางานหรืออะไรหรือจะ present งานหรือจะเจรจาต่อรองเจรจาซื้อขายหรือว่าแค่อยากจะเสริมความ การสื่อสาร ใน ความรักความสัมพันธ์ใครที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเรายังสื่อสารกับคู่ครองแฟนหรือคนในครอบครัวหรือว่าลูกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะการสื่อสารทั้งหมดที่เราใช้ในการพูดเนี่ยยังมีความรู้สึกว่าตัวเองยังไม่สามารถจะสื่อสารไปได้ดีก็คืออยากจะให้ลองหาหินในตระกูลนี้นะคะแม่ค้าจะมีมีตัวที่เอ่อเดี๋ยวก่อนแม่ค้าจะเรียเรียบเรียงก่อนว่ามีหินชนิดไหนบ้างนะเดี๋ยวจะลืมหนึ่งก็คือ lapis lazuli นะคะพูดได้เงินได้ทองมองหามาได้เลยค่ะอย่างที่สองก็คือ aquamarine นะคะ aquamarine จะทำให้เรามีน้ำอดน้ำทนในการเจรจาต่อรองเนี่ยบางครั้งเราต้องเป็นผู้รับฟังที่ดีเพื่อที่จะสื่อสารความต้องการของเราแล้วก็รับฟังความต้องการของผู้พูดให้ได้เป็นอย่างดีนะคะก็คือจะเป็น aquamarine จะเป็นหินสำหรับนักขายที่จะต้องมีแลจะต้อง service ลูกค้าพวก customer service ก็ได้นะคะ call center customer service ก็คือแนะนำให้ใช้ aquamarine แล้วก็ kyanite kyanite จะปรับแกนพลังงานภายในร่างกายนะคะกระตุ้นให้การพูดมีประสิทธิภาพมากขึ้นทำให้เหมือนกับ แกนพลังงานเราสมบูรณ์แข็งแรงนะคะแล้วก็ตัวที่แนะนำอีกก็คืออ๋อแม่ค้าไม่ได้หยิบมาก็คือจะเป็น sodalite นะคะ sodalite เหมาะสำหรับคนที่อยากจะเสริมสมาธิให้เรารู้สึกโฟกัส แล้วเราก็จะสามารถจะเหมือนกับเขาเรียกว่าเราจะสามารถจับจุดสิ่งที่เราจะพูดได้เป็นอย่างดีนะคะอันนี้จะเป็น sodalite ต่อมาก็คือจะเป็น Blue Apatite Blue Apatite เนี่ยจะทำให้เรามุ่งมั่น ต่อ เป้าหมายที่เราอยากได้และเราก็จะโฟกัสในสิ่งที่เราจะเรียบเรียงสื่อสารออกมาเพื่อที่เราจะถึงเป้าหมายที่เราต้องการนะคะถ้ายังไงก็คืออยากจะทราบความหมายการเลือกใช้งานหิน Crystal Healing ใน throat chakra หรือจักระอื่นๆนะคะแวะมาหา Natnontra ได้ Natnontra หน้าร้านเปิดอยู่ที่ The Spell Craft Space ถนนบุรพานะคะเปิดทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือว่าจะพูดคุยกับแม่ค้าได้ก็คือเข้าไปชมชิ้นงานได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Natnontra ดอท คอม นะคะแล้วก็ คือถ้าเกิดใครอยากจะลองชิ้นงานจริงก็มาที่หน้าร้าน ใครอยากจะเมาส์กับแม่ค้าก็มาที่หน้าร้านนะคะแม่ค้ายินดีให้คำแนะนำในการเลือกใช้หินนะคะ ที่ร้านก็คือเน้นสวยด้วยแอบมูด้วยตามสไตล์ของ Natnontra Craft ค่ะ เดี๋ยวก่อนจบแวะไปดูชิ้นงานจริงที่ Natnontra มีเป็นดีไซน์ unique ของเรานะคะ เป็น signature ของเรา คือเอ่อ ถ้าอยากจะได้ชิ้นไหนก็มี ชิ้นอย่างละชิ้นนะคะ แบบละชิ้นก็ คอมเมนต์กันมาได้นะคะ ถ้ายังไงวันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วจะกลับมาใหม่ บ๊ายบาย